ท่ามกลางกระแสความเชื่อในโลกยุคปัจจุบันคำว่าบรรลุธรรมถูกนำไปตีความและขยายความ จนบางครั้งผิดเพี้ยนไปจากรากฐานเดิมที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ หลายคนวาดภาพการบรรลุธรรมว่าเป็นเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์การเหาะเหินเดินอากาศ การระลึกชาติได้มากมาย หรือการมีหูทิพตาทิพย์ซึ่งสิ่งเหล่านี้แม้จะมีกล่าวถึงในคัมภีร์ว่าเป็นผลพลอยได้สำหรับผู้มีบารมีบางจำพวก แต่หาใช่แก่นแท้หรือเครื่องตัดสินการบรรลุธรรม การบรรลุธรรมที่แท้จริงนั้น คือความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส หรือสิ่งที่หมักดองอยู่ในสันดาน พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด ว่าเป็นเหมือนคนที่กำลังหลับไหลและฝันไป ฝันว่ามีตัวตน ฝันว่ามีของของตน ฝันว่าโลกนี้น่าอภิรมย์ แต่ผู้ที่บรรลุธรรมคือผู้ที่ตื่นจากความฝันเหล่านั้นแล้วด้วยปัญญาอันยิ่งคำว่าพุทธะจึงแปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ซึ่งเป็นการตื่นจากอำนาจครอบงำของอวิชชา ความไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม การบรรลุธรรมในทางพุทธศาสนาจึงไม่ใช่การสะสม ไม่ใช่การได้รับพลังพิเศษเพิ่มขึ้น แต่เป็นการสละออก เป็นการวางลง และเป็นการทำลายสิ่งที่ขังเราไว้ในคุกแห่งวัฏสงสาร สิ่งที่ถูกทำลายนั้นคือกิเลสหลักสามกอง ได้แก่ ความโลภ ความโกรธ และความหลง หรือในภาษาธรรมเรียกว่า ราคะ โทสะ และโมหะ ดังนั้นมาตรวัดของการบรรลุธรรมจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าใครนั่งสมาธิได้นานเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าในขณะที่กระทบกับอารมณ์ที่น่าพอใจ จิตมีความกำหนัดยินดีหรือไม่ เมื่อกระทบกับอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจ จิตมีความขัดเคืองขุ่นมัวหรือไม่ และในสถานการณ์ทั่วไป จิตมีความหลงลืมสติมัวเมาหรือไม่ หากกิเลสเหล่านี้เบาบางลงหรือหมดสิ้นไป นั่นคือสัญญาณของการเข้าถึงธรรมที่แท้จริง